สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับ ThERooM แล้วก็กับเกม Free Fire เดี๋ยวเอาคู่หูมาก่อน คู่หูกูไปไหนเนี่ย แจ๋ว อุ้ยปืนใหม่อยากได้ปืนใหม่ เอาจริงๆซ้อนทำไมเนี่ย อยากได้ปืนใหม่จังเลยอ่ะ มันคือคิด1,200เหรอ อยากได้คิดอะมันจากพีบีป่ะนี่ ไป แตกหนึ่ง แตกสอง <laughs> กูจะพูดคำว่าแตกทำไมเนี่ย อ้าว what เนี่ยมันชื่อปืนอะไรมันน่าจะชื่อวิกเตอร์ แต่เนี่ยถ้าคนเล่นพีบีมันจะเรียก คิส ปืนคู่อ่ะทำไมไม่ได้คู่อ่ะสงสัยต้องซื้อ2อันนะมันถึงจะได้คู่ ใช่ไหมถือ2ปืนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิเก็บ2ปืน มันจะได้ปืนคู่ ลองใช้ก่อนเดี๋ยวลองยิงดิ อุ้ยตรงอยู่นะ ตรงอยู่นะรัวอยู่นะรัวปึ๊บปึ๊บดิ รัวอยู่รัวอยู่ได้อยู่ ผมรู้แล้วทำไมไม่คู่ไอ้เหี้ยกูต้อง <laughs> กดปืนคู่ไอ้ มาแล้วอุ้ยทันไหมทันไหมทันอยู่นะ ทันอยู่นะไป let's go ได้ปืนคู่แล้ว เสร็จแล้วนี่ <laughs> มีคนไม่แน่ทางเนี้ย หัวไปดิโอ้ยยังโกงอ่ะโกงเกิน ยิงตูดหน่อย เอ๋ไปแล้ววิ่งแล้ว ตึงตึง ตึง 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 เฮ้ยยิงไปไหนกันหมดวะเฮ้ยนั่นไง อ๋อ มันใส่กอ ปืนคู่ผมไปแล้ว ปืนนี่เราได้แล้วคิดปืนใหม่ ไหนลองเล่นดูสิยิงรวมไหม อุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะทำเล่นไปนะ ระยะใกล้อันนี้คือปรึดเลยนะ มาแล้ว ดง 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 ให้เพื่อนไปก่อน ให้เพื่อนไปตายก่อนดับหน้า เขาเรียกว่า เสียสละชัยชนะไม่เกิด อุ้ยไม่น็อกอะ ไม่น็อกวาสัน มาแล้ว โอ้ยมันมาข้างมันมาข้างมันมาข้างเพื่อน
Few moments later.
มาคิดคู่แวบเอาซื้อไม่ได้ ใครก็ได้ซื้อคิดให้หน่อย ไม่ค่อยไปเก็บศพละกัน เก็บเอาศพแล้วกันอุ้ยคิดก็ได้อยู่นะเอาทำไมนี่ไม่ซื้อปืนวะมาแล้ว รุยไปกันมา แมป อึบอึบ ปืนใหม่ปืนใหม่ดูสิ ยังไงเป็นยังไงมาแล้วมาแล้ว ออกขวาหรือออกซ้าย หัว อุ้ยเจ็บนะ โอ้ ได้ปืนคู่วิกเตอร์ ซีกอันหนึ่ง แจ๋วในที่สุดก็ได้มาแล้วปืนคู่เอาไอ้บอมอีกอันหนึ่งเอ้ยเอาเกาะด้วย โอ้ยตอนนี้รวยว่ะสะนี่มาแล้ว มาแล้วต้องกดอันปืนคู่ ปืนคู่ ไม่นะ อ๋อ อุ้ย ปั๊มยา สายนะ หัวดิ ได้อยู่นะ <laughs> ได้ อ๋อ อ้า fuck คิดคู่ คิดคู่ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spitting hot shit.